Start ให้ Up โดยสถาพร บุญนาถเสวี
ไลฟ์สดยังคงมาแรงและ Martech กับการใช้งาน Data ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ การไลฟ์สดนั้นยังคงมาแรงอย่างต่อเนื่อง เพราะการไลฟ์สดแค่ครั้งเดียวเนี่ยสามารถเรียกจำนวนผู้ชมได้เรือนแสน อาจเปลี่ยนชีวิตหรือทำยอดขายให้กับคุณได้อย่างถล่มทลายในชั่วข้ามคืนครับ ซึ่งขณะนี้แบรนด์ต่างๆเนี่ยได้บวกแคมเปญการทำกิจกรรมไลฟ์เนี่ยนะครับเข้าไปกับการตลาด พร้อมเทคนิคการนำเสนอรูปแบบใหม่ๆ ฉะนั้นนี่จึงเป็นช่องทางการทำการตลาดที่ดีครับสำหรับผู้ประกอบการ SME และแน่นอนครับ มันคือหนึ่งใน Martech Martech คือ Marketing Technology ซึ่งเป็นสิ่งที่การตลาดพูดถึงเป็นอย่างมาก เป็นการนำเอา Data ของลูกค้านะครับที่มีมาทำการตลาดเชิงลึกแบบ Personalization แต่ในปัจจุบันเราต้องระวังนะครับในเรื่องของกฎหมาย PDPA ด้วย หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นส่วนตัวนำเข้ามาพิจารณาในการทำการตลาดด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถหากทำได้สำเร็จเนี่ยเราจะเพิ่มยอดขายให้กับผู้ประกอบการได้ทีเดียว
ติดตาม Start ให้ Up ก้าวแรกของความสำเร็จได้ทุกวันเสาร์ 7 น.ถึง 8 น.ที่ NAVY TIME เรื่องดีๆ ประเทศไทยยามเช้า